ไป วิ่งไปครับจะเป็นใครหนึ่งถึงสามจะเป็นใครจะเป็นน้องมาตังจะเป็นน้องแตงจะเป็นน้องโปรดหรือว่าจะเป็นน้องปอนนะครับตอนนี้วิ่งไปแล้วหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองคุกกี้อยู่สามตามมาสี่สี่เร่งหน่อยหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองแซงให้ได้แซงให้ได้ สี่เร่งหน่อยสี่เร่งหน่อย สี่เร่งหน่อยเร็ว หนึ่งนำมาแล้วครับตอนนี้สองก็ตามมาสามก็ตามมาสี่เร่งหน่อยครับที่สี่เร่งหน่อยจะไม่อยากเหนื่อยเยอะโอ้ตอนนี้ นำมาแล้วเป็น น้องแตง ตามมาด้วยน้องมาตังและก็น้องโปรด
เตรียมตัวป้อง เตรียมตัว
ไป วิ่งไปครับวิ่งไปไปเร็วๆไปเร็วๆจะเป็นน้องแตงจะเป็นน้องเนมจะเป็นน้องปกป้องจะเป็นน้องไลออนจะเป็นน้องโปรดจะเป็นน้องปกป้องจะเป็นน้องแมมมอสหรือจะเป็นน้องคุณพล อยู่ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งถึงสี่ให้ได้นะครับตอนนี้น้องเนมนำมาแล้วครับตอนนี้ตามด้วยน้องปกป้องตามด้วยน้องแตงน้องไลออน น้องคุณพล น้องโปรด น้องปกป้องและก็น้องแมมมอสนะครับอันดับที่หนึ่งก็นำมาห่างแล้วนะครับตอนนี้ที่ ที่สี่เร่งหน่อยครับที่สี่ที่สี่เร่งหน่อยครับที่ห้าที่ห้าก็ตามมาแล้วที่สี่น้องเนมน้องปกป้องน้องแตงเล็กก็น้องไลออนโนน้องขุนพลนิดเดียวนะครับ โอเค